ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ วันนี้ผมมีเมนู เมนูเด็ดหน่อยนะครับ เป็นส้มตำตำป่านะครับ ใส่ปูนาดองครับ เมื่อวานไปตลาดซื้อปูนามา ยี่สิบบาทครับ แล้วก็ดองใส่น้ำปลานะครับ ปูบ้านๆนะครับ ดองดองไว้แค่คืนเดียวนะครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าคืนเดียวก็ก็อร่อยแล้วครับ ก่อนอื่นก็ วันนี้มีมะเขือด้วยนะครับ มะเขืออะไรไม่รู้ ลุงเด่นก็เผ็ดหน่อยนะครับ ตามสไตล์ พริกไป ใส่พริกไปก่อน ส้มตำปูนาครับ พริก กระเทียม พริกประมาณยี่สิบเม็ดครับ เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาสาโคกกันครับ ครับ พริกกระเทียมตำให้แหลกเลยครับ ใส่ปูนาดอง เผ็ด เผ็ดหน่อยนะครับ ตอนเที่ยงๆมันต้องกินเผ็ดๆ พริกประมาณสามสิบเม็ดนะมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอตัวตำพริกแป๊บหนึ่ง ครับ ได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่ ทุกอย่างรวมกันไปเลย ถั่ว มะเขือเทศ มะเขือ ตำไอ้ถั่วให้มันแตกครับ ส้มกะ ครับ ตำแรงละ ผมก็จะใส่ ปลาร้าครับ ปลาร้าปลาชาติอร่อยครับ ใส่เป็นตัวเลย สูตรลุงเด่น ปลาเข็งนะครับ ปลาหมอ นะครับ ตำป่า ไฮไลท์ของงานคือนี่ครับ ปูนาดองครับ ใส่ไป ตามด้วยมะกอก หอม ใส่เส้นลงไปเลยครับ ตำนะครับทีนี้ ตำจนเข้ากันครับ หอม สีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงพูดถึงครับ ตำป่าของแท้ อืมเมื่อกี้ผมลืมน้ำตาลปี๊บหน่อยไปนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลปี๊บแป๊บนึง ครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นี่แหละ มะนาว ไปเลยเสร็จละ ส้มนี่ส้มแล้วแบบ
หน่วยนี่ก็ส้มมาขนาดนั้นหน่วยมาเอิกมาเอิกเนี่ย ผลนี่นะ
ส้มอยู่กะ ไฮไลท์คือปูนาครับ ตามด้วยผงวิเศษนิดหน่อย ผงชูรสนะครับ อืม ชิมดู อืมเป็นอันเสร็จพอดีครับตักเลย ครับ ตำถาดใส่ถาดเลยครับ นี่ครับ ตำป่าลุงเด่นครับ ตำแบบ คักๆเลยเผ็ดๆกินกับตอนเที่ยงนะครับพร้อมลุยได้เลยก็ลุงเด่นพร้อมกินนะครับ มีปลาทอดกับ แหนมด้วยนะครับกินคู่กันโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับตำ ตำป่าใส่ปูนาครับ